หายใจไม่ออก เชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงเอาโฟร์วิวมาแล้วพี่เนาะ ชุ่มฉ่ำมาก
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะว่าถ้าขึ้นมาก็รถเราก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะครับน่าจะสมบุกสมบันพอสมควรนะครับสู้เวฟปีศาจไม่ได้สุดยอด โคตรดีดูว่าคืนนี้เราจะรอดหรือเปล่าแต่ว่า วิวสวยแน่นอนครับ หน้าฝนก็มาได้ แต่ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเอารถโฟร์วิวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับใครที่อยากจะมาก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะครับทั้งดอยนี้นะมีผมและน้องวินนะคนเดียวนะถ้าพวกพี่กลับนะ โคตรบ้ามาได้ไงวินมาได้ไงเรามาได้ไงวิน สวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Backpack Destination อีกเช่นเคยครับครั้งนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปที่ดอยแม่โถทุ่งหญ้าสวรรณาสามร้อยหกสิบองศาที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับจะสังเกตได้ว่าครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้มาตัวคนเดียวนะ ครั้งนี้เนี่ยผมมากับน้องอีกหนึ่งคนครับน้องเขาชื่อน้องวินชื่อเดียวกับผมเลย ก็น้องวินเนี่ยเป็นช่างภาพอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละก็ได้มาเจอกันที่งานถ่ายแบรนด์สินค้าของลูกค้างานหนึ่งแล้วก็ได้แลกคอนแทคกัน ครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสได้ชวนน้องเข้ามาดูว่าน้องเขาจะมาหรือเปล่าซึ่งน้องเขาก็มาจริงๆครับ ผมจะไปไอ้ดอยสามร้อยหกสิบอะครับไปทางนี้ไหม ขึ้นทางนี้เลยเหรอ
พี่พี่
สวัสดีครับ
จะขึ้นดอยไหมเนาะ
ใช่ครับ มันขึ้นทางนี้ไหม
ตรงไปเรื่อยๆ
ครับตามทางไป
ตรงไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอสามแยกขวามือแยกแรก
แยกแรกเลย
อ่าทางมันยังไม่ดีนะ
สามแยกขวามือ ครับผมครับ
แยกแรกขวามือ
โอเค
เลยไปนะ
ขอบคุณครับผม
นิดเดียว
ขอบคุณครับผม
ครับ
ฝนตกซะด้วย
โอ้ขึ้นยากนะ
ครับเดี๋ยวพยายามครับค่อยๆไปพี่ขอบคุณครับ มันจะลื่นนะดิ
อ๋ออันนี้จริง
เปียกอะ ถ้ามันไม่ลื่นมันก็โอเค
อ้าว
อย่าบอกนะ ตรงนี้ปะเนี่ย สามแยกแรกอะเนี่ย
อ่าผมว่าใช่สงสัยได้เลย
ใช่แหละ ผมว่าตรงนี้แหละ
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ งั้นเราเราเอาเรา
โอ้
เราขอแวะก่อนแล้วกันนะ คือแบบว่า อะไรเด้อ
นี่ครับผมตอนนี้เนี่ย เราถึงสามแยกแรกที่ถามทางพี่เขาที่โครงการหลวงแล้วนะครับน่าจะเป็นแยกตรงนี้แหละที่ไปถามทางเขาแป๊บนึง แต่มันน่าใช่แหละ พี่ครับ ไอ้ที่เขาขึ้นไปไอ้ ดอยสามร้อยหกสิบนี่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ไปที่บ้านเนี่ยครับ
โอเคครับผม
ไปที่ไปนี่ซ้ายในมือซอกขึ้นเลย
อ่า
ที่ซ้ายมือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
หนึ่งสี่กิโลเรากิโล
แต่แต่สี่กิสี่กิโลบนดอยนะครับ
สี่กิโลมาดอย
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์สบายแต่พี่ไม่เชื่อหรอ
ไกลไหมพี่ขึ้นแบบ
เขาบอกประมาณสี่กิโล เส้นทางของจริงขึ้นดอยสามหกศูนย์แม่โถ โอ้ย ตายตายไปลุย เส้นทางของจริงมุ่งหน้าสู่ดอยแม่โถสามร้อยหกสิบองศาครับไปไม่ถึงไหนเนี่ยเราก็เจอประสบปัญหาแล้ว
ปล่อยก่อนก็ได้
ซึ่งปลายเท้าของผมไม่สามารถแตะลงพื้นได้อย่างเต็มๆซึ่งทำให้ผม
พี่ปล่อยก่อน ผมเดินเถอะ
ขับรถได้อย่างยากลำบากเพราะว่าเราซ้อนสองมาแล้วก็สัมภาระเนี่ยพลุงพลังมาก
นี่น่ากลัวเกิน
เราก็เลยให้น้องวินเนี่ยต้องลงจากรถแล้วก็เดินเอานะครับน้องวินครับ
พี่ พี่มาเอากระเป๋าก่อน หายใจไม่ออก ผมเชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงเอาโฟวิวมาแล้วพี่เนาะมันมันถ้าคือถ้า ล้มก็คือไปทั้งคันเลยเนาะพี่เนาะยอดทุกคนแม่โถยินดีต้อนรับ หุ้ยลิ้นพันอยู่บ้านดีๆไม่ชอบฮะใครชวนไปไหนไปหมดทางจะประมาณนี้ สู้ๆครับพี่ชายอ่าผม
ดูทางดูนะ
ผมเดินชิวทริปนี้ไม่มีคนบอกว่าอยากเดินป่านะครับแล้วทำไมเราได้มาเดินป่าวะเนี่ย อ้าวแล้วพี่วินไปไหนครับเนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังไว้ทุกคนผมก็ชื่อวินใช่ปะพี่เขาก็ชื่อวินมันมีงานถ่ายงานหนึ่งเว้ยเป็นแบรนด์ของรองเท้าผู้จ้างเนี่ยเขาก็จ้างช่างภาพมาสองคนผมคือช่างภาพผมชื่อวินพอผมไปถึงก็เจอพี่วินที่เป็นช่างวิดีโอแล้วก็ไปเจอพี่วินอีกคนหนึ่งที่เป็นช่างภาพโอ้โหสามวินโคตรปั่นครับพี่กำลังเมาส์กำลังเมาส์พี่อยู่ผู้ประสบภัย <laughs> โอ้โห วิวดีมากครับทุกคน แม่โถยินดีต้อนรับ โอ้สุดยอด
ไปไปไม่กลัวมัน
เกิดอะไรขึ้นติดลมแล้วหนึ่งอุ้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ยากละ
ต้องต้องต้อง ต้องถอย
นี่ฮะ
นะ ดื้อไม่จ้างโฟวิวไง เป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย สถานการณ์ตอนนี้คือเราทิ้งรถไปที่ ป่าสนแล้วเรียกป่าสนแล้ว ระหว่างทาง แล้วก็ดูในแมปมันเหลืออีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วก็เออ ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่น่าไหว เดินขึ้นดีกว่า อย่างน้อยก็ save รถไว้ได้ ก็ตามนั้นเลยครับรถของผมไม่สามารถขึ้นไปถึงฝั่งฝันได้เราก็เลยจำเป็นต้องแบกสัมภาระแล้วก็เดินไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งกิโลเมตรที่อยู่บนดอยครับทุกคน ลองคิดดูแล้วกันมันไม่ใช่หนึ่งกิโลเมตรที่แบบขับถนนดำอ่ะมันไกลมากๆแล้วก็เหนื่อยมากๆครับ จริงๆอะทางถ้าทางรถอะมันจะไปฝั่งมันจะไปทางขวาเห็นปะเห็นทางปะ
สดๆไปเลยฮะ ชุ่มฉ่ำมาก
อยู่กลางดอยด้วย อยู่นู่น แล้วเราต้องเดินไปนะครับตอนนี้
เริ่มเดินทางอีกรอบครับผมถ้าจากตาก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะตรงนู้นครับเขาตรงนี้ครับที่เราจะไป ดอยแม่โถของเรา อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ของแท้ จ้างรถโฟร์วิวขึ้นมาดีที่สุด <laughs> เราดื้อเองครับเราดื้อเอง <sighs> โอ้มอเตอร์ไซค์เขายังไม่ขึ้นเลยอ่ะเขายังทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้นี่เลย
อืม
ของเราจะเหลืออะไรอ่ะ
คันนั้นขึ้นไปได้ยังไงวะ
มาถึงเลย ขึ้นไม่ไหวแล้ว
หนึ่งกิโลเองพี่ หนึ่งกิโลเอง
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 สู้พี่สู้
ครับเรามัน Amazing ที่สุดแล้ววิน
โอ้พี่ที่เห็นนี่คือหมอกนะเพราะว่าฝนไปละ
ใช่ พี่ป้าเอ้ย ขึ้นมาทำไม
ซ้อมไหมพี่พี่เดี๋ยวพี่ไปเดินป่ากับผมนะ
เราทำได้วิน
เก่งมากครับพี่
เฮ้ยวิน ตรงนี้ได้ว่ะ เสร็จเรียบร้อยครับผม base camp ของเราวันนี้ที่ สามร้อยหกสิบองศาแม่โถครับ ข้างหลังผมคือแคมป์ของเรา สองแคมป์ติดกันแล้วก็วิวข้างหน้าครับ แต่จริงๆก็อันตรายพอสมควรเพราะว่า มันเป็นดอยหัวโล้นนะครับ แล้วก็ ลมมา ทุกทิศนะครับ ก็ ระมัดระวัง ถ้ามาคนเดียวน่าจะตาย แต่วิวสวยนะวิวสวยนะ ว่าไม่ได้นะ เออ สุดยอด โคตรดี ดูวิวดูวิว โอ้โห เป็นไงฮะ
หลังจากที่เราได้จุดตั้งแคมป์ของเรา แล้วก็ได้ปักเต็นท์ตั้งเต็นท์กันที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะ มาเชยชมกับวิวทิวทัศน์บรรยากาศที่เราโหยหากันมา ร่วมครึ่งวันแล้ว โอ้โห ทุกคน มัน มันรอบทิศเลยอะสามร้อยหกสิบองศาจริงๆ มองไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็นภูเขา แล้วก็มีเมฆหมอกเนี่ยมาปกคลุม
นี่ครับทุกคนคือ เราเดินมาจากข้างล่างนะครับ เส้นทางตรงนี้ นะครับ มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้อมไปอีก น่าจะ น่าจะอ้อมมาอีกดอยหนึ่งดอยตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย คือแบบเรารถจอดฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินมานะครับ
ณตอนนี้ผมอยาก take time ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากเก็บความรู้สึกที่เราได้เดินขึ้นมาถึงยอดตรงเนี้ย เออ มันรู้สึกภูมิใจดีว่ะ แล้วก็ลมหนาวเนี่ยเริ่มพัดผ่านมาละ มัน พัดมาจน ความเย็นเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้ ตัวเราเนี่ยเริ่มเย็นมากขึ้นละ เดี๋ยวก็คงจะได้เวลาที่เราจะ ต้องไป ทำอาหารกินแล้วครับผม
มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเป็นหมอกที่สวยหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันมันมันเป็นหมอก มันเป็นหมอกเมฆฝนนะ มันจะดำๆหน่อยนะครับ เป็นไงวิน
ต้องเตรียมใจเลยครับ
ได้ปะ
ได้อยู่ครับพี่เดี๋ยวผม
ครับ นี่คือเบสแคมป์ของเรานะครับผมเราตั้ง ตั้งต่ำๆไว้เพื่อให้ ลมเนี่ยไม่ลอดเข้าที่พักของเราจะได้ ปลอดภัยแล้วก็เต็นท์ไม่กระเจิงหายนะครับ เราตั้งข้างๆซุ้มกอไม้นะครับ เพื่อให้ เป็นกำบังลมนะครับ เวลาลมตอนคืนมาเนี่ยก็จะ ไม่พัดหายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ มี กอหญ้าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นให้แบบว่าให้ให้มันชะลอลมมานิดหนึ่งนะครับ อ่า นี่ วินก็ ตั้ง ตั้งแก๊สนะครับผมตอนนี้
อาหารของเราก็คงจะง่ายๆนะ ก็คือมาม่าครับนั่นแหละ มันกินง่ายแล้วก็เก็บง่ายอะนะ
นี่ไง นี่ไง มาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้โห โคตรอุ่นเลย
พี่ พี่น้ำร้อนล่ะ เอ้ย
อยู่อยู่ตรงกลางอ่ะ
น้ำน้ำน้ำ
อยู่ อยู่ตรงกลางอ่ะ มุดเอา
มาดังไฟได้เลยนะครับพี่
อืม นี่ครับ
เอ้าเรียบร้อย
เอ้า อากาศหนาวๆแบบนี้ครับผม กับมาม่าครับร้อนๆครับ ว่ามันไม่ไกลจากมอเตอร์ไซค์เราอ่ะ มันไกลกว่านี้พี่ว่าที่แม่ที่ลงมา น่าจะไปแบบบ้านน้าแผน โหดร้ายเลย
คืนนี้คงจะไม่มีอะไรมากครับผม ก็ ทานข้าวนั่งคุยกันเรื่อยเปื่อย แล้วก็ นอนหลับเช้าๆ ตื่นมาดูหมอกพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้านะครับผม ลมแรงมากๆนะครับ เมื่อกี้ผมออกไปดูหน่อย หมอกท่วมเลยนะครับ แต่ลมแรงมากดูสภาพลม อันนี้คือเรากางไฟชีตแล้วนะ กางไฟชีตบังลมอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นเต็นท์นะครับ ลมแบบสุดๆ เพราะมันเป็นดอยหัวโล้นนะครับ สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็หนาวมาก
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าอย่างเป็นทางการที่ดอยแม่โถครับ อากาศตอนเช้าซึ่งเป็นใจเรามาก หมอกหนาตึบขาวจั๊วะไม่เห็นอะไรเลย ซึ่งมันตรงปกกับภาพในหัวที่ผมคิดไว้เลยครับ ว่าอยากขึ้นมาเห็นแบบนี้
คือผมเคยมาตอนประมาณสองสามปีที่แล้วมั้งคือแบบคนเต็มเลยแล้วก็มีของกินแล้วก็มีกางเต็นท์ มีเช่าเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ให้ทำ
อ่าเขาไม่ให้ทำแล้วผมก็ทักถามในเพจเขาเป็นช่างภาพที่ดอยแม่โถนี่แหละไปถามเขาว่าเออเอาผมจะไปกางเต็นท์ข้างบนอะไปกางได้ไหมเขาบอกว่าไปได้ครับผมก็คือพกเต็นท์มาเองนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ถ้าเขาเต็มมันกลางนี่นอนได้
ใช่ครับแต่ว่าข้าง
ถ้าเขาสร้างแบบกระท่อมนี่อุทยานเขาไม่ชอบ
อ่าแต่ว่าข้างบนเขาไม่มีบริการแล้วเขาบอกงี้
ครับ
เพราะว่าผมมาสองสามปีก่อนนี่คือแบบเต็มเลย
ครับ
คนเต็ม
ถ้าเขาตีมากลางนี้ได้
ครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้
นี่
คือเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วผมเคยมาที่นี่ด้วยรถโฟร์วีลของหมู่บ้าน ผมเจอพี่เขาผมก็เลยถามว่า เอ๊ะ ทำไมตอนเนี้ยมันไม่มีร้านค้าไม่มีเต็นท์กลางแบบเต็มๆเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ทำแล้ว ซึ่งอุทยานเนี่ยเขาไม่ทำเพราะว่ามันผิดกฎหมาย มันเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ถ้าถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะขึ้นมากางเต็นท์ได้หรือเปล่า จะมาตั้งแคมป์กับเพื่อนๆได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้ตามปกติเลยครับ คุณจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา จะนั่งรถขึ้นมา หรือว่าจะจ้างโฟร์วีลหมู่บ้านขึ้นมา ก็แล้วแต่ได้หมดทุกทางเลย แต่แค่ข้างบนเนี้ยคุณจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกของคุณแม้แต่อย่างเดียว อย่างเช่น ร้านอาหารก็จะไม่มีแล้ว หรือว่าบริการกางเต็นท์อะไรเงี้ยก็จะไม่มีแล้ว พกเต็นท์ขึ้นมาเอง และก็อย่างสุดท้ายก็คือห้องน้ำที่จะใช้ ผมคิดว่าข้างบนเนี่ยมันไม่มีให้คุณแน่นอน เพราะว่ามันมีแค่ห้องน้ำของชาวบ้าน ชาวไร่ชาวสวนที่นี่ เขาก็ล็อกหมดแล้ว แล้วก็ข้างในเนี่ยรู้สึกว่าเละพอสมควรไม่สามารถใช้งานได้เลย
ทำโดย วินวิน
จะสิบโมงแล้วนะครับ หมอกก็เริ่มจะลอยขึ้น แล้วนะครับผมก็จะเห็นเส้นทางที่ เราเดินมานิดหน่อยนะ ตรงนู้นนะ เห็นไหมครับ นู่นนะ คือว่าผมเดินมาจากเขานู้นนะหลังเขานู่นนะครับ ที่จะไม่เห็นเส้นทางครับ อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นทริปที่สบายๆซึ่งมันสบายจริงหรือเปล่าก็ดูเอาแล้วกันนะครับผม จริงๆเนี่ยมันจะสบายกว่านี้ถ้าพวกคุณเนี่ยจ้างรถ โฟร์ wheel ของชาวบ้านขึ้นมา มันก็จะสะดวกมากๆก็แค่ขึ้นมาเที่ยวอ่ะมาชมบรรยากาศมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จบแล้วสำหรับที่นี่ พูดถึงดอยหน่อยแล้วกันก็ดอยที่นี่ก็ผมรู้สึกว่าทุกคนต้องมานะใครที่จะผ่านอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ก็แวะขึ้นมาได้ ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับ ชาวบ้านที่จะได้รับค่าจ้างจากการพาเราขึ้นมาชม ดอยแม่โถสุดสวยแห่งนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วพบกันครับ